แม่โตโน่เคลื่อนไหวแล้ว หลังลูกชายเตรียมว่ายน้ำโขงท่ามกลางกระแสดราม่า แม้กระแสดราม่าในสังคมจะโจมตีหนักแค่ไหน แต่เจ้าตัวก็ไม่เคยหวั่นสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ที่ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดนครพนม เตรียมว่ายน้ำโขงในวันที่ 22 ตุลาคมนี้ เพื่อระดมทุนบริจาคเพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลนครพนม และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน ประเทศลาว ระยะทาง 15 กิโลเมตร ล่าสุดคุณแม่ของโตโน่ หรือแม่น้อยสุดลมเชย ได้เคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัว โพสต์ภาพไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น พร้อมข้อความระบุว่า สาธุเจ้าพ่อหลักเมืองผู้ศักดิ์สิทธิ์ ลูกขอได้โปรด คุ้มครองโตโน่หรือนายภาคิน คำวิไลศักดิ์ที่เป็นลูกหลานเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ให้เขาปฏิบัติภารกิจที่ทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อันเป็นบุญกุศลนี้ให้สำเร็จและปลอดภัยด้วยเถิดสาธุ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ